สวัสดีค่ะ ก็กลับมาเจอกับชีกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยชีจะมาแต่งหน้าโทนส้มพีชเชื่อเลยว่าลุคนี้เนี่ยเป็นลุคที่มันได้รับความนิยมมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วแหละ แต่ว่าชีคิดว่าเนี่ยเป็นลุคที่เพื่อนๆสามารถหยิบมาแต่งได้ทุกๆวันเลยนะคะสำหรับคนผิวขาวเนี่ยแต่งโทนนี้แล้วก็ดูขับผิวมากยิ่งขึ้น หรือว่าคนผิวแทนสามารถแต่งโทนส้มได้แน่นอนค่ะ ซึ่งความพิเศษของคลิปนี้นะคะ ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเรานะคะ แบรนด์ Merrez'ca ค่ะที่ส่งของมาให้ชีเล่นเยอะมากเลยนะคะ แบรนด์ Merrez'ca เนี่ยชีเคยใช้มาเมื่อประมาณตั้งแต่เขาเพิ่งเริ่มทำจนตอนนี้แบรนด์เติบโตมาก ก็มีหลายอย่างที่ชีไม่เคยเล่นมาก่อนเลย ที่จะเอามาทำเป็นมินิรีวิวแล้วก็ how to ไปด้วยนะคะ ถือว่าแต่งไปบ่นไปให้เพื่อนๆฟังกันเลยว่า แต่ละตัวที่ใช้แล้วรู้สึกยังไงบ้าง ถ้าเกิดว่าใครอยากรู้นะคะ ก็ต้องไปติดตามกันค่ะ ไปกันเลย มาเริ่มต้นการแต่งหน้าของเราเลยนะคะ ก็มาลง primer กันก่อนเลยค่ะ ซึ่ง primer ของ Merrez'ca เนี่ยมี 2 ตัวด้วยกัน อันนี้เป็นสูตร Primer Time ที่ชีเคยใช้เมื่อนานมากๆแล้วนะคะ ส่วนตัวใหม่ที่เขาออกมาเนี่ย ตัวนี้เป็น Face Blur เหมือนเขาเพิ่งออกมาแบบได้ไม่นานนี้เลยในปีนี้น่าจะใช่นะคะ ลองแกะมาเล่นแล้วนะ เห็นแล้วว้าวจริงๆ คือมันเป็นเนื้อสัมผัสที่เป็นเนื้อซิลิโคนนะคะ มองว่าสิ่งที่แตกต่างของ 2 ตัวนี้ก็คือตัวนี้จะเหมาะสำหรับคนที่หน้าแห้งนะคะ ส่วนตัวนี้จะเหมาะสำหรับคนที่หน้ามัน หรือว่าคนที่มีแบบว่ารูขุมขนกว้างนะคะ หรือว่ารูขุมขนไม่กระชับต่างๆเลย วันนี้นะคะชีขอใช้เป็นตัว Face Blur ตัวนี้นะ คือชอบในเนื้อสัมผัสของมัน รู้สึกแบบมันกักเก็บความชุ่มชื่นด้วยอะค่ะ อย่างแบรนด์ Merrez'ca อย่างเงี้ยเขาทำพวก base ออกมาเนี่ยเขาจะทำแบบปรับสีผิวนิดนึงให้มันดูสว่างขึ้นนะคะ จะเห็นเลยว่าหน้าชีเนี่ย บริเวณแก้มเห็นไหมสว่างขึ้นไหมนะคะก็มาลงพื้นผิวกันเลย วันนี้ชีจะใช้ BB นะคะ BB ของ Merrez'ca เนี่ยมี 2 สูตรด้วยกัน ตัวนี้เนี่ยจะเป็น Perfection Matte Color BB Cream นะคะ ก็จะมี SPF 50 ด้วย ไม่ต้องทากันแดดเลยถ้า 50 แนวอยู่ ส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็น Snail Smooth Pore BB Cream นะคะ ตัวนี้ก็มี SPF 45 ด้วยกัน ตัวนี้เนี่ยจะช่วยเรื่องริ้วรอยนะคะ แล้วก็ whitening แล้วก็ UV ด้วยที่ลง primer ที่มันควบคุมความมันไปแล้ว ฉะนั้นชีจะลง Snail Pore BB Cream ตัวนี้เลย บีบออกมามันจะดูเข้มสักหน่อยนึง แต่ว่าพอทาลงไปแล้วเนี่ย มันจะเปลี่ยนไปตามสีผิวของเราเลย ซึ่งจริงๆแล้วเราสามารถลง base ก่อนที่จะลง BB ครีมก็ได้ แต่ว่าชีเป็นคนแบบชอบผสมกันแล้วก็ทาไปเลยทีเดียว มันง่ายดีค่ะ นี่เป็น Lovely Shimmer Makeup Base นะคะ แล้วก็มี 2 สีค่ะ เป็นสีชมพูกับสีเขียว แต่ว่าวันนี้ชีอยากใช้สีชมพูก็บีบลงไปเลย โดยที่ชีจะผสมกันในอัตราส่วนประมาณ1 ต่อ 1 เลย จากนั้นนะคะชีก็จะใช้แปรงเกลี่ย ชีขอทาใต้ตานิดนึงเนาะ นะคะก็มาเซตกันด้วยแป้งเลย ซึ่งแป้งของ Merrez'ca เนี่ยมี 3 รุ่นด้วยกันนะคะ เป็นแป้งฝุ่นแบบนี้ แล้วก็แป้งพับผสมรองพื้นอีก 2 อันนี้นะคะ ซึ่งชีจะใช้เบอร์ 23 ทั้งหมดนะคะ เป็นสี Soft Beige นั่นเอง แต่ว่าวันนี้เนี่ยหน้าของเราแบบก็ค่อนข้างแน่นพอสมควรแล้วเนาะ ชีเลยเลือกใช้เป็นแป้งฝุ่นแทนดีกว่า เขาก็จะมีพับมาให้ด้วยในตัว ชึบ เห็นไหมคะว่า BB ครีมเนี่ยพอทาลงไปตอนแรกมันขาวมาก แต่พอทิ้งไว้สักพักนึงมันปรับให้เข้ากับสีผิวของเรามากขึ้นนะคะก็มาเริ่มต้นที่ point makeup ของเราเลยค่ะ วันนี้นะคะที่จะใช้ที่เขียนคิ้วของ Merrez'ca ด้ามจับเนี่ยมันแบบหัวค่อนข้างเล็กนะคะ ซึ่งมี2สีด้วยกันเป็นสี brown กับสี black นะคะ แต่ว่าวันนี้ชีขอใช้เป็นสี black เลยกัน นี่ เดี๋ยววันนี้เขียนคิ้วยังไงดีคะ <laughs> เขียนแบบเกาหลีละกันอะ หนาๆหน่อยเนาะแต่ว่าสั้นๆเอาจริงๆนะคือชีไม่ได้ใช้ดินสอเขียนคิ้วมานานมาก ล่าสุดที่ใช้เนี่ยก็ของไดโซซึ่งตัวนี้แตกต่างกับของไดโซอย่างเห็นได้ชัดเลยก็คือ เวลาที่เขียนไปสีมันติดเลยนะคะ แล้วก็เนื้อไม่แข็งขนาดไดโซ วันนี้ชีจะเขียนคิ้วแบบไม่ถมไปจนเยอะเกินไปนะคะจะเน้นตรงหางแล้วก็ตรงหัวให้มันโปร่งๆหน่อย ซึ่งมาสคาร่าของเขาเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เลย ซึ่งมีสีน้ำตาลกับสีน้ำตาลเข้มน่าจะใช่เพราะว่าตัวนี้ชีแกะมาใช้แล้วนะคะ ซึ่งวันนี้ชีจะใช้สีน้ำตาลเข้ม ปัดแบบปัดนิดเดียว วันนี้แน่นอนว่าเราแต่งหน้าโทนส้มพีชนะคะ สิ่งที่เราจะใช้เป็นอายแชโดว์เนี่ยก็ต้องเป็นสีส้ม ซึ่งหยิบเป็นตัวนี้มานะคะ ตัวนี้เป็นสี 302 Double Orange นะคะ เป็น Mineral Pearl Blush ค่ะ เม็ดสีเขาแน่นจริงนะ จะใช้นิ้วนั่นแหละ ทาลงไป นะคะที่ขอใช้แปรงหน่อยนะคะ ไปในจุดที่เราเข้าไม่ถึงหัวตาอะไรอย่างเงี้ย เก็บรายละเอียดนะคะ ทาตาล่างนิดนึงค่ะ ทามาทั้งขอบตาเลยนะคะ จะบอกว่าจริงๆทาสีเดียวแล้วรอดนะ แต่ว่าใครที่ตาหมวยตาเล็กหน่อยนะคะ ก็อาจจะใช้สีน้ำตาลมาคัดเบ้าอีกทีนึงก็ได้ แต่ว่าชีพอแหละเท่านี้ ชีพอใจกับสีส้มมากเลยก็ดัดขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่ากันเลยค่ะ ไม่เคยลองใช้มาสคาร่าของเขาเลย เดี๋ยวจะปัดให้ดูแล้วเดี๋ยวจะมาบอกว่ามันเป็นยังไงนะอุ้ยไฟเบอร์เขาเยอะมากเลยอะคือแบบจะเห็นขนๆที่ด้ามแปรงเนี่ย เดี๋ยวชีจะให้ดู เห็นปะ ไฟเบอร์เยอะมาก ชี้ว่ามันต่อขนตาให้มันดูยาวขึ้น แต่ว่าเรื่องความหนาเนี่ยไม่เท่าไหร่นะคะ แต่ว่ามันต่อขนตาให้มันยาวขึ้นดี เป็นไงตาของชีมุงมิงมะปัดมาสคาร่ามาแล้วดูตาเปิดดีเนาะชีชอบ จากนั้นก็มากรีด liner กันเลย ซึ่ง liner วันนี้เนี่ยจะเขียนบางชิดติดขอบตามากที่สุดนะคะ แล้วก็ตวัดหางลง จะได้ดูแบบเด็กๆ วันนี้เรามาธีมเด็กเนาะ ใส่ชุดก็เด็กแล้วอะ เพราะว่าวันนี้เราจะแต่งหน้าโทนส้มพีชเนาะ ฉะนั้นจะต้องปัดแก้มสีส้มเป็นสี OR 102กับ PK 102ค่ะ แต่ว่าชีคิดว่าชีจะปัดสีกลางของอันนี้ก่อน เพราะว่าจริงๆ อันนี้ชีว่ามันออกชมพูพีช คือไม่ออกชมพูซะทีเดียวเลยนะ สีนี้สวย PK 102ดูแบบไม่ต้องปัดไฮไลท์แล้ว คือมันมีแบบไฮไลท์มาให้ในตัวนะคะ ชีจะปัดเอาสีตรงนี้ให้ได้ก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยไล่มาไฮไลท์ข้างหน้า ชี confirm ว่าแปรงนางใช้ได้จริง แปรงนางใช้ได้จริงนะ ถ้าพกไปต่างจังหวัดนี่ชีว่าได้อยู่ จากนั้นนะคะก็มาเก็บขอบหน้ากันนิดนึงด้วยตัวนี้เลยเป็น Highlight and Bronzer เบอร์ 301 ค่ะ ก็จะเป็นสีประมาณนี้ นี่ มีสีน้ำตาลแล้วก็มีสีมุกๆนะคะข้างแก้มชีคงไม่เฉดแล้วแหละ เอาตรงสันจมูกก่อนดีกว่า ตอนแรกนึกว่าสีจะไม่เข้มพอดูในนี้ปรากฏปัดออกมาเป็นไงคะ มาที่อย่างสุดท้ายของวันนี้นะคะ ก็คือการทาลิป ซึ่งจริงๆแล้วลิปของ Merrez'ca เนี่ยมีให้เลือกหลายรุ่นมากเลยค่ะ แต่ว่าตัวใหม่ล่าสุดที่เขาออกมาเนี่ยมันจะเป็น tint ประมาณนี้เลย อารมณ์แบบ tint ๆนะคะ มี 3 สีด้วยกันเป็นสีแดง สีชมพู แล้วก็สีส้มนะคะ ทาสีส้ม โอเค แล้วชีก็ขอพูดอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่เป็นลิปจิ้มจุ่มของ Merrez'ca เหมือนกัน ตัวนี้สีมันสวยและติดทนและเนื้อดีมาก แต่ว่าเดี๋ยวชีขอลองทาสีนี้ก่อน ถ้าไม่รอดค่อยใช้สีนั้นนะ เฮ้ยชีว่าพอ ชีว่าพอสีน่ารักดี มันมีกลิ่นด้วยกลิ่นคล้ายๆส้มมาดูสรุปกันคร่าวๆเลยนะคะ คือสีที่ออกมาชีค่อนข้างชอบมากๆเลยนะคะเป็นโทนที่ดูสดใสดีชีว่าการที่เราหยิบโทนสีส้มมาแต่งแบบนี้หน้าของเราเนี่ยดูเด็กแล้วก็ดูสว่างมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะสำหรับแบรนด์ของ Merrez'ca เองเนี่ยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนสงสัยว่าแต่ละตัวใช้แล้วแบบคือชีอาจจะให้ข้อมูลไม่หมดไงก็สามารถคอมเมนต์มาถามได้เลยเพราะว่าอย่างลิปตัวนี้คือชีชอบจริงๆใช้จริงนะตัวนี้เบอร์ 201 แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ชอบเลยก็คือ blush ของเขาอย่างที่เห็นบนใบหน้าของชีเลย คือสีที่ติดชัดแล้วก็มีความ shine ก็คือไฮไลท์ไปเลยในตัว วันนี้เนี่ยชีก็มารีวิวเพียงเท่านี้แล้วก็ทำ how to ไว้ดูกัน หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะชีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย